กลุ่มนี้นี่กลุ่มสอคระทีนี้เมื่อกี้กลุ่มปอผ่านไปแล้วจากปอถึงปอผ่านไปนะตอนนี้กลุ่มสอนะสมัยก่อนนี่จะมีสอมีเสือส1อตัวไล่มาจากสุรชัยด่านวัฒนานุสสรนัทิการบดีมหาลัยสนามหลวงของเรามีสอสุในสอสมศักนะสอสินลาเสอ้ยหลากหลายสอนะสอสมยศอย่างนี้นะสังสองสอตอนนี้ก็อยู่ที่โน่นนะ อยู่ที่เรือนจำพิเศษกองเปรมครับวันนี้ก็สอท่านนี้ก็ยังอยู่กับพี่น้องเรานะสอจกธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์รักพี่น้องประชาชนครับปบมือดังๆครับต้อนรับท่นานอาจารย์สมศักดิ์เกียรติรัชกุลครับพี่น้องครับครับสวัสดีนะครับ เออต้องต้องออกตัวนะฮะผมไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเวทีแบบยืนแบบไฟฟ้านี่ผมจำไม่ได้ครับสุดท้ายมัน20ปีกว่า6ตุลานั่นคือครั้งใหญ่หลัง6ตุลาปล่อยออกจากคุกมาก็อาจจะขึ้นจากครั้งสองครั้งมั้งนะฮะเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยคือหลังๆพอขึ้นเวทีในฐานะวิชาก,การก็ต้องมีโต๊ะมีอะไรพิจา,ารารใช่ไหมมายืนอย่างนี้นี่รู้สึกชอบคนช็อคคนแล้วที่จริงแล้ววันที่ผมก็ไม่ได,ไได้ไม่ได้เตรียมอะไรมาๆกๆน,นะฮะเพราะนั้นก็ ขออภัยด้วยนะฮะถ้าพูดพูดเราไม่ใค่เป็นระบบหรือว่าอาจจะไม่นั่นผมผมอยากจะบางส่วนเนี่ยผมถ้าใครตามอ่านที่ผมเขียนดันเฟซบุ๊กเนี่ยก็ผมได้พูดประเด็นนี้ไปเพราะนี่เป็นประเด็นที่ผมผมคิดเยอะในกรณีอากงะนะฮะคือกรณีอากงเนี่ยทำให้ผมคิดถึงกรณีส่วนอาคตจริงๆนะฮะบางคนบอกนี่ผมเป็นมกุกอันนี้ไม่ใช่นะฮะผมไม่รู้จะเล่นมุกนี้ทําไมคือผมไม่ย่ ผมทำเรื่องกรณีสวนโคตรมาหลายสิบปีอะใช่นะฮะแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคดีแล้วผมจะทําให้นึกถึงกรณีนี้นะฮะแต่ทําไมผมเจอกรณีอากงเนี่ยแล้วคิดถึงกรณีสวนโคตรมากๆเลยเนี่ยผมจะเริ่มด้วยเล่ากรณีสวนโคตรให้ฟังสั้สนๆนิดหนึ่งนะฮะไม่ต้องตอกตกใจคนจัดหรือใครต่อ<ๆ>ใครว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าใครทำเนี่ยอันนั้นไม่เล่าแล้วเพราะรู้กันหมดแล้วนะฮะเดีมันจะเล่าเรื่องอื่น <c ười> <c ười> คือในกรณีสวนนคตเนี่ยมีจำเลยอ,อยู่สาคนใช่ไหมฮะคนสองคนเนี่ยคือคนที่เป็นมหาดเล็กนั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องบัรทมรอแปดคือคุณชิดสิงหเนสนีกับคุณบุตรปัทมสลินกับอีกคนนึงเนี่ยคือคุณเฉลียวปทุมรดซึ่งคุณเฉลียวเนี่ยความจริงไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะไม่เกี่ยวข้องเลยนะแต่ว่าเขาดึงคุณเฉลียวเข้ามาเป็นจำเลยเนี่ยเพราะว่าคุณเฉลียวเนี่ยเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปรีดีแล้วเขาต้องการจะเล่นงานอาจารย์ปรีดีให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะต้องดึงใครที่มีคอนเน็ชันกับปรีดี ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุการณ์กรณีสันคตเนี่ยตอนที่มันเกิดเสียงปืนดังขึ้นตอนประมาณ9โมงเศษเนี่ยมีทางเข้าห้องมันทมอยู่ทางเดียวนะฮะอันนี้เป็นคือเคสกรณีสันคตเนี่ยจริงๆแล้วอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นนี่มันง่ายมากเลยนะฮะเพราะมันไม่ได้ซับซอ้อนคือว่าถ้ามันมีทางเข้า5-6ทางเนี่ยอาจจะมีปัญหาคือทางเข้ามีอยู่ทางเดียวจริงๆนะฮะเข้าทางอื่นไม่ได้เลยนะฮะแล้วตลอดเวลาที่เกิดเรื่องเนี่ยหน้าทางเข้าเนี่ยมีคุณชิดคุณบุตรเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่นะฮะ ทีนี้คุณชิดคุณบุตรเนี่ยเป็นคนที่มาจากตระกูลที่ว่าเป็นตระกูลที่เป็นข้ารับใช้ในวังเนี่ยไม่ใช่สิบยี่สิบปีนะฮะเป็นสตวรษนะสิตระกูลสิงหาเสนีเนี่ยเป็นตระกูลที่ใกล้ชิดในวังเนี่ยมาเป็นมาเป็นเป็นศตวรรษอ่เป็นร้อยกว่าปีอ่ะตั้งแต่สมัยตั้งรูงแลนโกสินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณชิดแกเป็นอาจจะเป็นสายสิงหาเสนีที่ที่อาจจะแบบไม่ได้สูงมากนะฮะเป็นเป็นลูกของภรรยาน้อยของคุณพ่อหรืออะไรประมาณเนี้ยนะฮะเพราะนั้นแกก็มาทําหน้าที่เป็นคนรับใช้แต่ จงรักภักดีมากๆเลี้ยงรอแปะมากับมือนะฮะให้รอแปะขี่เป็นมา้าตอนเด็กๆอะไรเงี้ยทีนี้คดีสวสรรค์เนี่ยมันง่ายมากเลยคือว่าถ้ามีคนเข้าไปยิงรอแปะเนี่ยจะต้องเดินผ่านคุณชิดกับคุณบุตรใช่ไหมฮะปมของเลื่อนเนี่ยง่ายมากเลยคือว่าถ้าคุณชิดคุณบุตรถ้าอาจารย์ปีดีเป็นคนทำเนี่ยก็หมายว่าอาจารย์ปีดีเนี่ยจะต้องซื้อคุณชิดคุณบุตรได้หรือใครก็ตามที่เป็นคนนอกเนี่ยต้องซื้อคุณชิดคุณบุตรได้ ซึ่งมันไม่มีหลักฐานเลยนะฮะไม่มีหลักฐานแม้แต่นิดเดียวคือความเกี่ยวข้องกับปรีดีกับใครต่อใครคุนนอกไม่มีเลยสองคนนี้มีแต่หลักฐานเต็มไปด้วยประวัติของการรับใช้ในวังมาโดยตลอดโดยเฉพาะคือกรณีคุณบุตรนะฮะคือคือตอนที่เขาตัดสินคดีเนี่ยเขาต้องใช้ถึงสารสารเพื่อจะเอาผิดทั้งสามคนสารชั้นต้นเนี่ยตัดสินให้ประหานคุณชิดแต่บอกว่าคุณบุตรกับคุณเฉลียวเนี่ยไม่มีหลักฐานก็ปล่อยไป ก็มีการอุ่ทร์พออุ่ทร์เนี่ยสารอุทธร์ก็เลยตัดสินให้ประหารคุณชิดกับคุณบุตรยังเอาผิดคุณฉเฉลียวไม่ได้อีกนะฮะก็ปล่อยคุณฉเฉลียวต้องใช้สารดีกามาตัดสินประหารชีวิตสามคนทีนี้คุณลองดูว่าในในการตัดสินนี่มันตลกมากใช่ไหมฮะคุณชิดกับคุณบุตรเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันตอนสารชั้นต้นตัดสินเนี่ยก็บอกว่าคุณชิดเนี่ยมีเคยพูดเล่นอย่างงู้นอย่างนี้เคยอะไรแบบคือหาเรื่อง ขี้หมูลาขี้หมาแห้งมันใส่ความคุณชิดอะนะฮะก็เลยบอกโอเคคุณชิดเนี่ยเพราะนั้นคุณชิดมีต้องสงสัยนะฮะรอแปะเนี่ยโดนคนอื่นยิงตายแน่ไม่ได้ยิงตัวเองตายเพราะนั้นคุณชิดเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ปล่อยให้หมือปืนเข้าไปยิงหรือใครก็ตามเข้าไปยิงเนี่ยแต่คําตัดสินนี่มันตลกเพราะอะไรเพราะถ้าบอกว่าคุณบุตรเนี่ยซึ่งสารชัานต้บอกบริสุทธิ์หาหาหลักฐานไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าคุณชิดก็ต้องบริสุทธิ์ด้วยถูกไหมฮะหมายถึงว่า มันเป็นไปนไม่ได้ที่คุณชิดจะปล่อยให้คนเขาไปยิงคนเดียวแล้วคุณบุญนั่งอยู่เฉยแต่ถ้าศาลบอกว่าคุณบุญเนี่ยบริสุทธิ์ไม่ได้ปล่อยให้คนเขาไปยิงรอแปดเนี่ยก็แสดงว่าคุณชิดก็ต้องบริสุทธิ์ด้วยคือมันไม่มีทางที่คุณตัดสินคนหนึ่งผิดและอีกคนหนึ่งไม่ผิดทีนี้ตลอดทั้งสามศาลเนี่ยไม่มีศาลไหนเลยที่หาหลักฐานหรือหาอะไรมายืนยันได้ว่าคุณบุญเนี่ยผิดคือคุณบุญเนี่ยแกเป็นคนที่ว่าไปแล้วเนี่ยเป็นคนซื้อๆนะฮะสมองช้าอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะไ่ีานอท้ิเผดดค คือสุดท้ายที่เอาผิด3าคนเนี่ยก็ใช้วิธีเริ่มจากเอาผิดคุณชิดก่อนแล้วก็เลยว่าโอเคในเมื่อคุณบุญนั่งอยู่กับคุณชิดเพราะนั้นคุณบุญก็ต้องผิดด้วยแต่ถ้าเราคิดอย่างสามัญสำนึกเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าในเมื่อคุณบุญเนี่ยหาหลักฐานไม่ได้เลยเนี่ยคุณชิดซึ่งนั่งอยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องไม่ผิดด้วยใช่ไหมฮะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยความจริงมันมีรายละเอียดมากกว่านี้แต่ผมที่ผมจะบอกคืองี้กรณีสอนน,นครเนี่ยถ้าคุณไปดูรายละเอียดของหลักฐานอะไรทั้งหลายเลยคือจะเห็นว่า มันอ่อนสะจนไม่รู้จะอ่อนยังไงเนี่ยที่จะเอาผิดสองคนนี้คุณชิดกับคุณบุตรเนี่ยแต่ปรากฏว่าสามสารเนี่ยตุลาการสามสารเนี่ยประมาณทั้งหมดสิบสิบสองถึงสิบห้าคนนะผมจําตัวเลขไม่ได้แล้วสารชั้นต้นสามสี่คนนะสามคนสารอุทธรณ์สามสี่คนสารดีกาอีกประมาณสี่คนเบ็ดเสร็จรับรวมกันประมาณสิบสองสิบสามคนในตุลาการสิบสองคนเนี่ยไม่มีสักคนเลยที่มีความกล้าที่จะบอกว่า หลักฐานนี่มันไม่พอนะที่คุณจะเอาผิดประหารชีวิตเขาไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวยกเว้แี่คนหนึ่งนหฮะมีมีม,ม,มีมีตุลาการอีกคนหนึ่งในศาลศาลอุทธรณ์เนี่ยเอ,อ่อคือท่านชื่อพญาบริบริคนนนราารคนเนี่ยในในตุลาการสิบกว่าคนเนี่ยมีอยู่คนเดียวที่กล้าบอกว่าคุณตัดสินประหารชีวิตไม่ได้สองคนนี้ไม่ผิดแต่ตลอดสามศาลเนี่ยทั้งตุลาการประมาณสิกบกว่าคนเนี่ยไม่มีใครกล้าบอกอย่างนี้เลยทําไมไม่กล้าบอกเพราะว่า ในระบบตุลาการไทยเนี่ยตัวตุลาการที่ขึ้นนั่งบัลลังก์เนี่ยไม่ได้มีอำนาจจริงๆเต็มที่ที่จะตัดสินด้วยวิจรณญาณของตัวเองเขาจะตัดสินเนี่ยเขาต้องฟังระบบของเขานะฮะฟังคนข้างบนฟังอะไรทั้งหลายแหละว่ามีการชี้นำมั้วยังไงกรณีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันก็มีหนักแบบเนี้ยประเด็นที่ผมยกกรณีสว่วนนคตขึ้นมาเนี่ยแล้วมาเปรียบเทียบกรณีอากงคืองี้ถ้าใครที่อ่านที่ผมเขียนใน a c e b o o k เนี่ยผมมันมีคําฝรั่งอยู่คำหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่า มอร์ล์คอลเลจนะฮะหรือว่าแปลเป็นไทยคือความกล้าหาญทางคุณธรรม <S <S ผมต้องอธิบายนิดนึงนะฮะคือว่าพวกเราทุกคนเนี่ยถ้าเราเชื่อทางการเมืองอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะมีความกล้าหาญใช่ไหมโอเคคนเสื้อแดงก็อาจจะมีความกล้าหาญในการ,รเผชิญต่อสู้กับศัตรูแม้นั่งคนเสื้อเหลืองเองเขาก็อาจจะมีความกล้าหาญในการต่อสู้ของเขาในแง่นี้เนี่ยเวลาเรามีความเชื่อทางการเมืองอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่มันจะมีความกล้าหาญที่จะทาในสิ่งนั้นตามมาแต่เวลาผมพูดถึงความกล้าหาญทางคุณธรรมเนี่ย ผมพูดอะไรบางอย่างที่มันนี้เนี่ยที่มันเหนือการเมืองในความหมายที่ว่าไม่ว่าคุณจะการเมืองคุณจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยหรือไม่ว่าคุณจะอยู่ในหน่วยงานไหนก็ตามเนี่ยไม่ว่าอยู่ในฐานะอะไรเป็นตุลาการเป็นอะไรก็ตามเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยคุณถูกคาดหวังว่าให้ตัดสินแบบนี้แต่ในทางสามัญสำนึกของคุณในฐานะท,ที่เป็นมนุษย์เนี่ยคุณควรจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดทีนี้ปัญหาอันนี้เนี่ยในกรีรส่วนคนเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่า เริ่มจากตุลาการเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยถ้าผมเชื่อ100ร้อยเปรนลยว่าทุกคนเนี่ยรู้เลยว่าที่ตัดสินไปเนี่ยเป็นการตัดสินที่มันไม่ถูกแต่ก็ตัดสินไปเพราะอะไรเพราะว่าโดยระบบเนี่ยเขาคาดหวังให้ตุลาการเนี่ยตัดสินไปแบบนั้นคือต้องหาคนผิดมาให้ได้ไม่มีใครมีความกล้าหาญทางคุณธรรมยกเว้นคุณหลวงบริคนที่ว่าเนี่ยที่จะบอกว่าสามคนนี้ไม่ผิดคุณต้องปล่อยเขาไปทีนี้กรณีอาปงเนี่ย ที่มันสะเทือนใจผมมากเนี่ยเพราะว่าตลอดทั้งกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันหาคนที่มีความกล้าหาญทางคุณธรรมอย่างนี้ไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงกรณีเรื่องเลขาคุณพิสิทธ์ก็ดีนะฮะระดับอายการระดับตำรวจลองดูระดับตุลาการนะฮะระดับตุลาการที่ตัดสินอากงเนี่ยตั้งแต่การไม่ให้อากประกันเนี่ยตุลาการเนี่ย,ต,าายต้องรู้แน่ๆว่าการไม่ให้อากประกันเนี่ยมันผิด เหตุผลที่ว่าอากงอายุ61เนี่ยจะหนีเนี่ยมันมันเป็นเหตุผลซึ่งค,คือคือถ้ามันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าอากงได้ตายไปเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องโจ๊กไปเล่นในาลาได้นะคนอายุ61เนี่ยกลัวหนีเนี่ยใช่ไหมฮะตุลาการที่ไม่แย่อากงประก,กันเนี่ยต้องรู้แน่แว่ามันผิดแน่แที่ที่ไปอ้างเหตุผลอย่างนี้แต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าเออคนนี้เนี่ยเขาไม่มีทางหนีหรอกก็ให้เขาประกันตัวไปใช่ไหมฮะ การตัดสินก็เหมือนกันพอถึงเวลาตัดสินเนี่ยถ้าใครตามรายละเอียดของกาลีอากงเนี่ยจะเห็นว่าในสุดสารก็ยอมรับว,ว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าอาคงเป็นคนสง่งอันนี้ผมต้องอธิบายในเชิงกฎหมายนิดนึงนะฮะในภาษากฎหมายเนี่ยเขามีภาษาศัพท์ทางกฎหมายภาษาอังกฤษเขาเรียก burden of proof หรือว่าภาระในการพิสูจน์ว่าใครผิดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่จำเลยแต่อยู่ที่ตัวโจทย์คือถ้าโจทย์พิสูจน์ไม่ได้ว่าจำเลยเนี่ยเป็นคนส่งจริงเนี่ย ศารก็ต้องปล่อยจำเลยไปยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเกิดมันมีคดีฆาตการรมอันนึงเนี่ยแล้วมันเจอปืนอันหนึ่งที่พิสูจน์ว่าปืนอันน่นเป็นปืนที่ยิงคนตายนะฮะแต่ปืนอังนี้มันอยู่ในบ้านซึ่งมีคนอยู่หลายคนอะไรก็ตามเนี่ยถ้าโจทย์ไม่สามารถพิสูจน์ว่าคนที่กล่าวหาเนี่ยเป็นคนที่ยิงปืนนี่จริงๆเนี่ยก็ต้องปล่อยจำเลยไปกรณีอากงเนี่ยต่อให้ยอมรับว่า SMS เนี่ยถูกส่งจากเครื่องนี้ก็จริงเนี่ยนะต่อให้สมมติว่าโอเคเถียงกันได้ว่ามันในทาง เทคโนโลยีพิสูจน์ได้ไม่พิสูจน์ได้แต่สมมติตอนให้ยอมรับว่าเครื่อง SMS เนี่ยเป็นเครื่องที่ส่งเครื่องโทรศัพท์มือถือในในแงมที่อากงจดทะเบียนเนี่ยเป็นเครื่องที่ส่ง SMS จริงเนี่ยแต่พิสูจน์ไม่ได้ว่าอากงเป็นคนกดส่งเนี่ยตามหลักภาระในการพิสูจน์เนี่ยพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยศาลก็ต้องปล่อยอากงไปโดยเฉพาะอย่าลืมว่าคาตัดสินที่มันไม่ใช่2ปีสปีมัน20ปีอ่ะแต่ศาลก็ไม่ค่าตัดสินไปนะฮะประเด็นของผมที่พยายามจะบอกือว่า ในกระบวนการทั้งหมดเกี่ยวกับอน,นิอากงเนี่ยมันไม่มีคนที่มีความกล้าหาญนะคุณธรรมที่จะพูดว่าโอเคในทางการเมืองเนี่ยเราอาจจะถูกคาดหวังให้ทําอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในทางที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยในทางที่เรามีสามัญสํานึกว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ยไม่ว่าระบบจะกดดันให้เราทํำยังไงก็แล้วแต่เราจะไม่ฟัง,งนะฮะคือลองนึกดูนะฮะใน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 ,ในสังคมซึ่งมีความเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยตุลาการที่นั่งบัลัง ไม่อนุมัติประกันอากงเนี่ยคือมันต้องรู้แน่ๆเขาต้องรู้แน่ๆเลยว่าการไม่ให้ประกันอากงเนี่ยมันมันไม่ถูกเขาต้องรู้แน่ๆว่าการตัดสินว่าอากงผิดเนี่ยทั้งนั้นรีบพิสูจน์ไม่ได้ว่าอากงเป็นคนส่งด้วยตัวเองเนี่ยอันนี้มันผิดหลักกฎหมายแต่ก็ทําไปคือไม่ให้ประกันแล้วก็ตัดสินไปตัดสินเสร็จก็ยังไม่ให้ประกันตัวอีกอ้างเรื่องกลัวหนีอีกนี่คือความการไม่มีสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นความกล้าหาญในคุณธรรมคือหมายถึงว่า คนเราเนี่ยไม่ว่าการมือปไปเลยก็แล้วแต่อย่างน้อยมันควรจะมีเรื่องเนี้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนี่เริ่มจากสารนะฮะโอเคถ้าใครติดตามข่าวนี่จะเห็นว่าในหลายปีที่ผ่านมาพอมีกรณีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมากๆเข้าเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นนักวิชาการหรือว่าคนในวงการชั้นสูงอะนะฮะที่ออกมาพูดทํานองว่าหนึ่งหนึ่งสองนี่ความจริงมันมีปัญหาเอายกตัวอย่างง่ายๆอดีตนายกอนันต์ปัญญาลชุนอย่างเนี้ย เวลาพูดหนึ่งหองอมันอาจจะมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้แม้ทั้งนักวิชาการกฎหมาย,ยบางคนอย่างอาจารย์ประวนศักดิ์อย่างนี้หรือเนี่ยอาจารย์คณิตนนครเนี่ยข้อเสนออาจารย์คณิตนนทคอนในในคณะกรรมการอิสระที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เสนอว่าให้แก้หนึ่งหนึ่งสองแต่คนเราเนี้ยพอถึงกรณีอากงเนี่ยเงียบกริบเลยไม่กล้าพูดทําไมจึงไม่กล้าพูดออกมาทาไมจึงไม่พูดออกมาว่าการตัดสินกรณีอากงเนี่ยมันผิดนะฮะคือ เห็นอยู่ชัดๆเลยคือคือยังไงก็ต้องรู้แน่ๆว่ามันผิดทั้งในแง่การไม่ให้ประกันแล้วทั้งในแง่คำตัดสินที่ให้20ปีเนี่ยความกล้าหาญในคุณธรรมของคนเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไปร่วมสัมมนาแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็มีคนรักเจ้าคนหนึ่งอ่ะชื่อดังมาก่าให้บมกเอ่ยชื่อนะแต่ว่าเขาจะออกออกมาด่าพวกผมด่าพวกเสื้อแดงด่าพวกนิติราประจำนะฮะคงพรนึกดาวออกนะเป็นเป็นคนระดับอาจารย์มหาลัยคนหนึ่ง ในที่ประชุมแกก็พูดว่าเนี่ยผมก็เชื่อว่าอากงไม่ได้ส่งหรอกอากงเนี่ยเป็นไม่ได้งไงอายุหกสิบเอ็ดเนี่ยพิมพ์ข้อความในเซนเซต้้งสี่ห้าข้อความมันไม่ใช่คําเดียวมันมันพิมพ์ภาษาไทยยังได้หรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ยแกเชื่อว่าไม่ได้ส่งแต่ก็พยายามบอกว่ามันเป็นอะไรอ่ะเป็นเอ่อเป็นอาจจะมีการวางแผนลึกลับของพวกเสื้อแดงพวกอะไรที่จะหาทางทาลายสถาบันกษัตริย์ก็เลยสร้างวัวนี้อากงขึ้นมาอะไรก็ไปนู่นของแกไปผมก็บอกว่าเนี่ยผมก็เรียกชื่อแกนะอย่าให้เอ่ยชื่อแต่ทุกคนต้องรู้นะ แน่เลยว่าหมายถึงไงผมว่าเนี่ยถ้าคุณเชื่อว่าอากงไม่ได้สมจริงเนี่ยทาไมตอนเกิดเรื่องอากงตัดสินเนี่ยคุณไม่กล้าออกมาพูดต่อสาธารนณะแล้วผมก็บอกเนี่ยเห็นไหมคือประเทศเนี่ยคนที่บอกว่าเป็นคนรักเจ้าเองอะไรต่ออะไรเองเนี่ยแม้แต่เรื่องที่มันง่ายๆเลยอะไรที่มันชัดเจนว่ามันผิดมันถูกยังไงเนี่ยก็ไม่กล้าออกมาพูดเพราะกลัวเรื่องเสียการเมืองวกลัวพูดออกมาแล้วเ,เดี๋ยวจะไปเข้าทางเสื้อแดงเดี๋ยวจะไปเข้าทางพวกหนึ่งหนึ่งสองเดี๋ยวจะไปเข้าทางพวก ที่มาเรียกร้องเข้าทางสมศักดิ์เข้าทางนิติราชคือคิดถึงในแง่การเมืองนี่เป็นหลักประเด็นที่ผมรู้สึกเสียใจมากกว่าน,นี้อากงคืออย่างนี้ว่าในกระบวนการทั้งหมดเลยเนี่ยในทุกวงการเนี่ยไม่มีใครที่มีความกล้าหาญใงคุณธรรมเพียงพอเนี่ยคือคำานึงถึงฐานะตำแหน่งตัวเองตลอดเนี่ยไม่กล้าออกมาว่าเนี่ยมันทําอย่างนี้ไม่ได้นะคุณตักสิน,นี้ไม่ได้เมื่อกี้ผมพูดถึงสายฝั่งที่เป็น ว่าไปว่าเป็นฝั่งเสื้อเหลืองหรือฝั่งสารฝั่งอะไรเนี่ยใครอ่านที่ผมเขียนใน a c e b o o k ก็คงรู้ว่าผมพูดถึงกรณีฝั่งรปชด้วยเมื่ออาจรตัดสิน20ปีเนี่ยอาจารย์ทิดาท่านประธานนปชเนี่ยใช้เวลาถึงประมาณเกือบ3สัปดาห์นะผมนั่งนับเป็นวันเลยนะอาจารย์ตัดอาจงเนี่ยตัดสิน20ปีเนี่ยคนทั่วโลกโหดด่ากันทั่วโลกแกดูแดบชบช็อกกันหมดทั่วโลกเลยนะพวกฝรั่งอะไรตกใจมากตัดสินไม่ได้ไง20ปีเนี่ยใครโดนใครพวก เสื้อแดงระดับรรรงธำรรดาก็ไม่พอใจกันใหญ่เนี่ยประธานมาชอชเนี่ยใช้เวลาถึงประมาณออประมาณ15 1 6้า1 7สวันน่ะสองสัปดาห์ครึ่งกว่าที่จะเอ่ยขึ้นมาอย่างอ้อมแอมว่าเออกรณีอากงนี่มันไม่ถูกอะไรเงี้ยในระหว่างสองสัปดาห์กว่าเนี่ยนปชมีการแถลงข่าวประจำสัปดาห์เนี่ยสองครั้งนะฮะผมนับเลยนะอย่างที่ผมนับเป็นวันเลยสองสุขอาจารย์ธิดาเนี่ยไปสัมภาษณ์หน้า หน้าเรือนจําบางเขตหรือที่ไหนสักแห่งหึืออีกสองครั้งคือทั้งหมดให้สัมภาษณ์สี่ครั้งในสี่ครั้งเนี่ยไม่เอ่ยชื่ออากงไม่ได้คําเดียวเลยโอเคในแง่หนึ่งเนี่ย,ยผมพอเข้าใจนะฮะนปชเนี่ยกลัวว่าถูกหาว่าล้มเจ้าล้มเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกลัวว่าถ้าพูดเรื่องอากงแล้วมันจะทําให้ยิ่งโดนหันคือแต่ประเด็นของผมคืออย่างนี้ไงคือว่าความกล้าหาญทางคุณธรรมเนี่ยหรือมอร์ลคอร์เลจเนี่ยมันอยู่ที่ไหนคือโดยฐานะตําแหน่งเนี่ยใช่เป็นประธานนปชก็จริงหรือเป็นเสื้อแดงเป็นอะไรก็แล้วแต่่เนีย มันคู่แล้วมันอาจจะเสียแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเรื่องตำแหน่งเรื่องฐานะเรื่องอะไรทางการเมืองเฉยๆฮะมันเป็นเรื่องพื้นๆง่ายๆเลยคือว่าคนแก่คนนึงเนี่ยถูกตัดสินยังไม่เป็นธรรมมากๆเลยเนี่ยแล้วคุณในฐานะที่เป็นคนเฉยๆเนี่ยคุณทนอยู่ได้โดยที่ไปห่วงเรื่องฐานะว่าจะไม่โดนด่ายอย่างงู้อย่างนี้เนี่ยนี่คือการไม่มีมอรัลคอเลสหรือไม่มีความกล้าหาญทาคุณธรรมที่ผมพูดถึงใช่ไหมฮะ,ฮะแล้วไม่มเพียงแต่นมนชเราก็รู้รัฐบาลเองเนี่ย รัฐบาลที่ผมเลือกนะไม่ได้เลือกไม่ไม่ใช่ผมไม่เลือกนะผมผมปลอบเสมอว่าผมเนี่ยในชีวิตไม่เคยไปเลือกตั้งเลยนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยผมจงใจไปเลือกเลยเพื่อจะไล่คุณอภพิสิทธิ์ออกไปนะฮะไปเลือกการเพื่อไทยเลยแต่ว่าแล้วหลายอย่างที่รัฐบาลทำเนี่ยผมก็เห็นใจนะฮะทำนู่นนี่ไม่ได้ผมไม่เคยคาดหวังว่ารัฐบาลอยู่ๆจะมาสนับสนุนแม้แต่ข้อเสนอที่ล่าเว่าแต่ข้อเสนอผมเลยนะฮะผมไม่เคยคาดหวังแล้วถ้าอ่านดีๆผมไม่เคยวิจารณ์รัฐบาลว่าไม่ทําตามข้อเสนอที่ล่าไม่ทําตามข้อเสนอผมผมหร แต่ระหว่างที่ทําไม่ได้เลยในระดับนี้เนี่ยมันมีระดับที่ทําได้ไหมมีอยู่กรณีอากงก็ดีกรณีนักโทษหนึ่งหนึ่งสองก็ดีเนี่ยทำได้ไม่บอกว่าทําได้อย่างเนี้ยอย่างตอนนี้มีนักโทษหนึ่งหนึ่งสองอยู่สิบประมาณสิบกว่าคนเนี่ยที่อยู่ในคุกใหญ่เนี่ยใครที่ติดตามเรื่องนักโทษหนึ่งสองในคุกใหญ่ก็รู้ว่าคุกใหญ่เนี่ยมันลําบากอํานาจในการย้ายนักโทษเนี่ยมันอยู่ในมือของคุณประชานล้วนเลยฮะคุณประชาเนี่ยแล้วในแล้วในยุติธรรมเนี่ยเซ็นกระดเดียวเนี่ยสั่งให้ แรกจะารเนี่ยย้ายเลยเนี่ยเซนเช้าเนี่ยย้ายบ่ายไปได้ทันทีเลยคุณสมยศใครต่อใครเนี่ยย้ายไได้ยดิจนป่าน,นี้ทําไมไม่ทำฮะใช่ผมเข้าใจผมเข้าใจอยู่ว่าหาให้ทางการเมืองอะไรก็ดแด้แต่อย่างที่ผมบอกฮงถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนเรามันควรจะมีความกล้าหาญในคุณธรรมมากว่าเป็นอะไรก็เป็นกันเราทนไม่ได้นี่คนมันเดือดร้อนขนาดนี้เนี่ยเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยอย่างน้อยทุกคนเห็นใจกันหน่อยโดนด่าโดนอะไรเนี่ยก็ คืออย่าคำนึงถึงเรื่องการเมืองของตัวเองเรื่องฐานะตำแหน่งหรือเรื่องอะไรทั้งหลายแหลมมากเกินไปสังคมพไทยมันมีปัญหาอย่างเงี้ยคือเห็นอะไรผิดเห็นอะไรอย่างผมกลับไปที่กรณีสวนคนนิดหนึ่งนะฮะใช้เวลาถึงสามสี่สิบปีเนี่ยกว่าจะมีการยอมรับว,ว่าปรีดีไม่เกี่ยวข้องคุณนักดูแล้วกันนะคือกรณีมันง่ายมากเลยคือใครศึกษาอะไรก็รู้ว่ามันไม่มีทางเลยที่มาเล็กสองคนนะั้นเนี่ยจะร่วมมือกับปรีดีในการฆ่าร้อกแปดเป็นไม่ได้แต่สังคมไทยก็อดทน แลวตลอดคุณลองต้ดูตลอด3ามสปีเนี่ยมีคนใหญ่คนโตมีคนจบมหาลัยมีนายกมีอะไรผ่านมากี่คนเนี่ยไม่มีใครสักคนที่มีความกล้าหาญที่จะออกามาพูดว่ามันไม่ถูกนะที่คุณไปประหารชีวิตเขามันไม่ถูกนะที่ไล่ปีดีโออกไปนอกประเทศไม่มีทุกคนํำนึงนึงฐานะตัวเองหมดแล้วประเทศไทยสังคมไทยตลอดมามันเป็นอย่างนี้มาตลอดในการต่อสู้ทางการเมืองในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งถ้าพูดไปแล้วเนี่ยจะว่าไปมันเป็นอะไรที่มันน่าเสียดายอยู่คือว่า คือพอเราทะเลาะกันทางการเมืองมากๆเนี่ยโอเคผมก็เข้าใจนะยังโกรธอย่างอะไรเนี่ยเอาอย่างมูุ่กอย่างเล็กๆอันหนึ่งก็ได้หลายคนอันเนียไม่พอใจเมื่อสักอาทิตย์สอที่ทิล้านี่มีคนเอาเรื่องของน้องชายคุณมาริกาคุณติ่งเนี่ยมาดา่าจะแม้ว่าน้องชายก็เคยโดนคดีไม่รู้คดียาเสพติดคดีท่ามองอะไรประมาณเนี่ยก็เอาน้องชายเข้ามาด่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะด่าน้องชายค็าด้แต่จริงตั้งใจจะด่าคุณติ่งนี่แหละ ผมเข้าใจนะรื่องอยากดา่าคุณติ๋งเนี่ยบางครั้งผมก็อยากดา่าเหมือนกันที่พูดตรงๆนะฮะหลายคน people, ยคงหมันไส้คงอะไรแต่ประเด็นที่ผมอยากยากขึอยากคือว่าเวลาเราต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยบางครั้งเราลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นคุณธรรมซึ่งมันอยู่เหนือการเมืองอยู่เป็นคุณธรรมของความเป็นคนง่ายๆเลยเอ่ะนะฮะน้องชายเขาถ้าไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเราทุกคนมีพี่มีน้องเดี๋ยวพี่บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีใช่ไหมครอบครัวเราบางคนก็ดีบางคนไม่ดีมันคือมันไม่เกี่ยวกันในทางการเมืองอะ่ะถ้าเขาไม่เกี่ยวทางการเมืองเเเราาาก็ม่คข้ลน ใช่ไหมฮะใช่ก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาเนี่ยฝ่ายเสื้อเหลืองก็ทําอะไรที่มันทุเรศน่าเกลียดกว่านั้นใช่ไหมคุณโควิดเนี่ยลูกสาวเขาประสบอุบัติเหตุตายเนี่ยลูกสาวเขาไม่เกี่ยวข้องเลยคนที่ประสบอุบัติเหตุตายไม่ใช่คนที่ถูกกล่าวหาเป็นเสื้อแดงเลยซ้ำนะคนนั่นคือน้องสาวเขานั่นคือ,อ,คอ,อพี่สาวเขาน้องสาวประสบอุบัติเหตุตายเนี่ยข่าวรู้ว่าเนื่องจากว่าพ่อเป็นเสื้อแดงพี่สาวเป็นเสื้อแดงพอน้องสาวประสบอุบัติเหตุตายก็มาเขียนซ้าใหญ่ดีแล้วสมน้ําหน้าอะไรเงี้ยคืออันนี้มันเป็นความทุเเร่่ยนป็ออะไบางงซึ แต่ผมยกตัวอย่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยเพื่อจะบอกว่ามาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องมีสิ่งนี้นะฮะเป็นคุณธรรมบางอย่างซึ่งมันไม่ได้ขึ้นต่อเรื่องว่าเรามีจุดยืนยังไงทางการมือเฉยๆอะ่ะทีนี้กรณีอย่างอากงเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยอ่ะนะฮะว่าสังคมไทยเนี่ยทุกฝ่ายเลยเนี่ยขี้ขาดตาขาวเรื่องคุณธรรมหมดถ้าไม่ขี้ขาดตาขาวจริงๆนะฮะเห็นคนแก่ยุ61เนี่ยโดนห้ามประกันซ้าแล้วซ้ําอีกเนี่ย คนอย่างคุณอนันต์ปัญญาละชุนก็ดีคนอย่างอาจารย์ธิดาคือทั้งสองฝ่ายคุณยกชื่อมาได้หมดเลยเนี่ยต้องออกมาพูดแล้วบอกว่าทาอย่างนี้ไม่ได้มันผิดคนในวงการตุลาการเนี่ยอาจารย์มหาหลายัยทุกคนเนี่ยที่สอนหนังสือด้านกฎหมายได้อะไรเนี่ยอธิการบดีผมเนี่ยอธิการตู่ใครต่อใครเนี่ยต้องออกมาพูดว่ามันไม่มันไม่ถูกคุณทาอย่างนี้มันไม่ถูกแต่ทุกคนเงียบกริบหมดที่สำคัญคืออะไรเพราะกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเด,เดี๋ยวจะเดือดร้อนเดี๋ยวจะเดือดร้อนโอเคถ้าพูดอะไรเหมือนจะไปเข้าข้างพวก ลมเจ้าบ้างหรือบางคนอะไรเดี๋ยวไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึง่งมั่งจนอะไรที่มันเป็นเรื่องความถูกความผิดที่มันพื้นฐานง่ายๆของความเป็นคนเนี่ยมันหมดไปเลยแล้วในี้สุดก็คือทําให้คนแก่คนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เสือแดงไม่ใช่การเมืองอะไรทั้งสิ้นเนี่ยมาตายในเรือนจําโดยที่ไม่ได้โอกาสใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายของเขาเนี่ยกับครอบครัวเขาเนี่ย S <S ผมอยากให้เสียงนี้เนี่ยได้ยินไปถึงทุกคนนะทุกฝ่ายเลยทั้งเหลือมทั้งแดงทั้งรัฐบาลทั้งนพชเนี่ยลองถามตัวเองจริงๆว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนต่อการตายของอากงอ่ะ <S <S แล้วถ้าพูดกันตรงๆนะฮะทุกคนที่โดยเฉพาะคนที่ดังๆทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มีฐานะทั้งหลายแหล่เนี่ยแล้วตลอดเวลาถึงกรณีนนอากงเนี่ยทั้งนั้นที่รู้มันไม่ถูกมันผิดเนี่ยเราไม่ทําอะไรเนี่ยผมว่าทุกคนต้องถามใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนในทางคุณธรรมเนี่ยว่าสามารถทําอะไรได้มากสามารถช่วยอากงใน ช่วงสุดท้ายของชีวิตได้แต่ไม่ช่วยเนี่ยเพราะคํานึงถึงชื่อเสียงตัวเองคํานึงถึงฐานะตัวเองคํานึงถึงการเมืองตัวเองเนี่ยผมว่าควรจะมีความละอายแก่ใจตัวเองพรุ่งนี้เผาอากองเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยคนเ่าเนี้ยนอนไม่หลับแล้วลองคิดถึงความตายของคนแก่คนนี้แล้วถามตัวเองว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองเนี่ยจริงๆมันควรจะทําอะไรได้มากกว่านั้นไหมนะฮะทั้งทุกฝ่ายเลยฝ่ายรัฐบาลเองก็เหมือนกันเนี่ยฝ่ายรัฐบาลอย่างที่ผมบอกผมอากงตายไปแล้วเนี่ยช่วยไม่ได้ แต่คนที่อยู่112เนี่ยที่ผมพูดซ้ำแล้วซิเรื่องง่ายๆเนี่ยแค่ย้ายคุกเนี่ยมันไม่ยากเย็นอะไรเลยโอเคถูกด่าก็จะหาไปสิ่เรื่องแค่นี้มันไม่ทําให้รัฐบาลล้มหรอกให้ตายสิถ้าถ้าการย้ายคุกทำห้รัฐบาลล้มเนี่ยผมมามาจากผมเข้าคุกแคนหรืออะไรก็ได้คือมันมันมีอะไรบางอย่างซึ่งคุณจะคํานึงไม่ใช่คิดแต่เรื่องการเมืองอย่างเดียวอะมันเป็นเรื่องคุณธรรมที่คุณควรจะคิดบ้างแล้วสังคมไทยเนี่ยมันขาดสิ่งนี้มากเลยคือ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่เรายืดเยื้อไม่จบก่อนผมขึ้นเวทีเนี่ยผมคุยกับคุณนิกช่างภาพเยอรมันที่มาถ่ายงานพวกเราบ่อยๆคงคงรู้อะสิ่งหนึ่งที่น่าเสียใจวยวที่ว่าทุกวันนี้มันทุกฝ่ายเนี่ยไม่ขาดสิ่งเนี้คือคิดอยากจะเอาชนะทางการเมืองอย่างเดียวจนกระทั่งว่าโอเคถ้าว่าไปแล้วก็ต้องโทษนะอย่างเมื่อกี้คุยถึงเรื่องกอรีคุณอภิสิทธิ์คุยอะไรเนี่ยนะว่าหลายอย่างเนี่ยรู้นะผมว่าคนเหล่านี้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด รู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วรู้ว่าวิธีทางออกนี่เป็นยังไงเอาอย่างประเด็นถ้าจะโยงเข้ากับประเด็นที่เพื่อนนักวิชาการสามคนพูดก่อนหน้านี้นะทุกคนรู้ว่าถ้าไม่พูดเรื่องประเด็นสาบันกษัศตรษ์เนี่ยมันไม่มีทางแก้ว,วิกฤตได้ใช่ไหมมันแก้คือคุณพูดให้เป็นให้ตายยังไงเนี่ยก็แก้ไม่ได้คุณไม่พูดถึงบทบาทของสาบันการศึกษาต่อวิกฤตทางการเมืองที่ผ่านมาเป็นยังไงคุณไม่พูดถึงกรณีเรื่องน้องโบจะอธิบายยังไงอะไรเงี้ย คือเรื่องพวกนี้นะคุณไม่พูดไม่อธิบายกันเต็มที่เนี่ย <Yeah. S 1> ให้ตายก็ให้ตายก็แก้วิกฤตไม่ได้ถามหน่อยว่าคนในวงการเมืองคนไหนไม่รู้บ้างเรื่องเนี้ถามหน่อยว่าบรรณาธิการข่าวที่ไหนเนี่ยนันสื่อทุกฉบับเนี่ยไม่รู้บ้างว่ามันมีประเด็นอยู่เรื่องพวกนเนี้แล้วเมืองไท,ไทยที่เราจะมานั่งคุยกันเฉยๆเนี่ยแทนที่ทุกฝ่ายจะมีความกล้าหาญว่าเนี่ยวิกฤตอันนี้มันเกี่ยวข้องถึงประเด็นเรื่องนเนี้ ประเด็นเรื่องสถาบันกษัตริย์เรื่องบทบาทประเด็นเรื่องความกลัวเรื่องทักษิณเนี่ยจะขึ้นมาแข่งบารมีอะไรก็แล้วแต่คือแต่มันหลีกเลี่ยงที่พูดเรื่องพวกนี้ไม่ได้แล้วมาตั้งตองมาเปิดคู่กันอย่างตรงไปตรงมาหนึ่งหนึ่งสองนี่มันมันไม่ไหวมันใช้ไม่ได้มันล้าสมัยยังไงเลยมันมันขึ้นมาจากกลัวคือมันเหมือนประเทศนี้มันบางทั้งผมคิดแล้วบางทีก็ยอมแล้วว่ามันทั้งเศร้าทั้งเหนื่อยทั้ง เรื่องที่มันควรจะแก้ได้โดยใช้คอมมอนเซนหรือว่าใช้สามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยทุกฝ่ายมันเหมือนกับมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้แล้วความหายไปไหนหมดเนี่ยสุดท้ายคนที่เป็นเหยื่อตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็คือคนตัวเล็กๆคนธรรมดานี่แหละไม่ใช่คนดังๆทั้งหลายทั้งสองฝ่ายหรอกคนอย่างอากงคนอย่างคนที่ตายไป9 8 9 0ส0ร้อยคนคนอย่าง2ี่คนที่อยู่ในคุกในคดีทั่วไปแล้วนี่คนอย่าง10กว่าคนที่อยู่ในคุกคดี112หนึ่งสองตอนนี้แล้วมัน ถึงที่สุดแล้วไอ้คนที่มีตำแหน่งมีฐานะของทุกฝ่ายเนี่ยผมยังสงสัยว่าเออในชีวิตประจาวันเนี่ยคุณกินข้าวกินปลาคุณหลับนอนโดยความรู้สึกที่นั่นได้ยังไงที่คุณปล่อยให้ปัญหามันเลื้อยลังอย่างนี้แล้วไม่รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบคุณที่มันจะแก้สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือความจรงิงความจรงิจรงผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ถ้าพูดถึงเรื่องมอร์เรคอลเลจหรือความก้าหายในคุณธรรนี้นอยากจะพูดถึงบางคนในซ้ำแต่พูดไม่ได้เดี๋ยวจะโดนหนึ่งหนึ่งสองไปด้วยนะฮะแต่ว่า ผมหวังว่านะฮะหวังว่าจะทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยโดยว่าคนที่อยู่ในอํานาจตอนเนี้ยคนที่อยู่ฐานะอำนาจทั้งอํานาจทางการเมืองนะฮะอำนาจทางศาล็ดีเนี่ยรวมไปถึงอํานาจทางสังคมอย่างเช่นพวกนักวิชาการก็ดีพวกนักสื่อพิมพ์ก็ดีเนี่ยจะได้คิดบ้างนะฮะว่าเราปล่อยภาวะอย่างนี้เนี่ยมันมันมันเกินไปแล้วอ่ะนะฮะกรณีอากงเนี่ยมันเป็นสุดยอดของความที่ ครั้งจริงตอนที่อากงตายเนี่ยผมก็มีความหวังว่าเอออย่างน้อยคนจะได้สติกันบ้างแล้วก็เออมาเนี่ยแต่อากงตายมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ยก็ทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิมหมด <c oughs> ก็ไม่รู้นะฮะว่าถ้าสังคมไทยมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยทุกฝ่ายไม่มีไม่มีความกล้าหาญในคุณธรรมที่จะมาเปิดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยต่างฝ่ายางจะต้องคอยคํานึงถึงอย่างโน้างงานอย่างนี้นะฝ่ายนี้ก็ต้องคํานึงถึงว่าจะกระทบอน,นุ้นกระทบอันนี้อะไรเงี้ยนะ ฝ่ายรัฐบาลก็กลัวาาว่งเดี๋ยวจะถูกหาว่าล้มเจ้าไอ้ฝ่ายนี้ก็พูดไปก็เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวก็จะหมดข้ออ้างในการก่อสถาบันกรรษัตริย์อีกอะไรคือคือทุกฝ่ายเนี่ยในที่สุดมันลงเอยอยังไงร,รู้ไหมฮะในที่สุดมันอาจจะลงเอยด้วยการนองเลือดอย่างขนาดใหญ่ก็ได้ในสังคมไทยแล้วในที่สุดพอมันลงเอยอย่างนี้เนี่ยความรับผิดชอบมันอยู่กับใครนะฮะอันนี้ต้องถามตัวเองทุกคนนะฮะก็หวังว่าจะอยากจะให้เสียงเนี่ยมันไปคิดถึงทุกคน,นะคะเพราะกรณีอากรงเนี่ยมันเป็นกรณีที่ ในความรู้สึกของผมเนี่ยคือเราเถียงกันได้เรื่องการเมืองเป็นเสื้อแดงเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่แต่ในี่นสุดแล้วมันสะท้อนอันนี้ว่าทุกฝ่ายนี่มันขาดอันนี้จริงๆคือขาดความความกล้าทางคุณธรรมที่จะทําในสิ่งที่รู้นะว่ามันถูกกันนะฮะรู้ว่ามันควรจะทําอะไรเนี่ยแต่ทุกคนคํานึงถึงอย่างอื่นหมดเลยคํานึงถึงฐานะตําตแหน่งคํานึงถึงการเมืองหมดแล้วไม่กล้าทําแล้วสุดท้ายคนที่มาเป็นเหยื่อจริงๆเนี่ยก็เนี่ยคนแก่ธรรมดาซึ่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตต้องมาตายโดยห่างจากครอบครัวเนี่ยขอบคุณมากครับ โอ้โหครับพี่น้องพระเอกของเราฮะจากมธรรมศาสตร์นะครับดังๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์เขาเลยอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะอาจารย์สมศักดิ์เกียรติีรศกุลนะครับมา